สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับช่องละครไทย channel นะครับ ก็กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้อาจจะดูเกร็งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับละครหรือว่ารีวิวหรือว่าแนะนำละครมาสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะส่วนมากเนี่ยก็จะไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังจะมากกว่านะครับ อ่ะวันนี้จะมารีวิว series เรื่องหนึ่งนะครับเพิ่งจบไปนะครับกับเรื่องเปิดโหมดล่า อะไรเนี่ยเปิดโหมดล่าเอ่อคดีเดือดซีซั่นซีซั่นสองนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยจะค่อนข้างติดปากกับ เปิดโหมดล่าอย่าท้าทายระบบนะฮะแต่ว่าเขาเปลี่ยนนิดหน่อยเป็นเปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่นสองนะครับ ก็อยู่ในการดูแลของคุณโอลิเวอร์ดีเวอร์เหมือนเดิมนะครับ ซีซั่นสองแล้วนะกับเปิดโหมดล่านะครับ เอ่อจะเริ่มจุดไหนดีล่ะเขาว่า series เรื่องนี้เนี่ยมันก็ดีทุกอย่างนะ ถ้าจะในมุมมองของผมนะครับผมจะพูดแบบ โดยรวมหมดเลยแล้วกันนะครับ ผมจะย้อนไปพูดถึงภาคหนึ่งย้อนไปถึงซีซั่นซีซั่นสองอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเริ่มจุดแรกเลยนะครับซีซั่นนี้มัน มันมีเรื่องราวนะมันมีเรื่องราวมากขึ้นนะฮะ มันมีคดีเยอะแยะเลยแต่ว่ามันมีพวกองค์กรนู้นองค์กรนี้เข้ามาด้วยนะครับ อย่างเอ่อพวกอะไรพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี้ยมันจะมีเป็นองค์กร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนภาคหนึ่งเนี่ยซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมมองว่า มันยังไม่ได้กระชับอะไรมากนะ มันยังไม่ได้แบบกระฉับกระเฉงอะไรมากแต่พอมาซีซั่นสองเนี่ย มันเริ่มมีเรื่องราวมากขึ้น นะครับมันยังมีความเขาเดิมเป็น เอ่อคดีความอยู่ทำคดีนู่นนี่คดีนี้อยู่แต่มันอาจจะยังแบบ ยังไม่ได้หนักแน่นอะไรมากนะครับเออ แต่ซีซั่นซีซั่นแรกเนี่ยมันมี แอคชั่นไหม เราแทบจะไม่ได้เห็นแอคชั่นเลยแต่ว่าซีซั่นสองเนี่ย เราได้เห็นเยอะมากขึ้นมีแอคชั่นมียิงกันมีบู๊อะไรเนี่ยแต่ว่า แต่นะ แต่มันยังไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับแต่ถึงจะมีแอคชั่นเข้ามามีบู๊มีอะไรเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มันอาจจะยังแบบไม่ว้าวขนาดนั้น ด้วยความเป็น series ได้มั้งฮะคุณผู้ชมด้วยความเป็น series สั้นด้วยมั้งอาจจะยังไม่ได้เห็นแอคชั่นเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย เอ่อ มันมีตอนจบตอนท้ายด้วยเดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังแล้วกัน ความสนุกความพึงพอใจนะครับของ series เรื่องนี้เนี่ย ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะครับสิบเต็มสิบของ season สองนะครับสิบเต็มสิบอีกอีกซีซั่นหนึ่งนะครับเป็นซีซั่นหนึ่งคือจากที่เราดูมาทั้งหมดนะครับสองซีซั่นเนี่ยมันมันเห็นแล้วฮะว่าเออมันมันมีความพัฒนานะมันมีความพัฒนามีความเป็นไปได้สูงนะว่าเออจากซีซั่นแรกๆคดีเล็กๆตามจับคดีเล็กๆมันจะมาสู่คดีใหญ่ๆได้อะนะครับมันก็โอเคนะมันว้าวนะมัน work ด้วยนะครับฝากไปถึงเอ่อคุณโอลิเวอร์ดีเวอร์ด้วยนะครับที่โอลิเวอร์ทำดีแล้วครับเพราะว่าทำดีแล้วครับถึงแม้ว่าพักหลังเนี่ยเอ่อแนวแอคชั่นแนวไอ้เนี่ยของพี่เวอร์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ปังเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าตอนนี้พี่โอลิเวอร์ทำดีสุดๆแล้วครับถือว่าเอ่อท้าทายดีครับท้าทายระบบอย่างมากเลยขอพูดอย่างนี้นะท้าทายระบบมากๆนะแล้วก็ทำไมนะละครเรื่องนี้ series เรื่องนี้มีข้อเสียไหมถามก่อนเลยนะครับถามคุณผู้ชมเลยว่ามีข้อเสียไหมสำหรับผมนะ series เรื่องนี้มันไม่ได้เห็นช่องโหว่อะไรเลยอ่ะนะครับมันไม่ได้เห็นช่องโหว่จุดเสียอะไรเลยอ่ะมันหาไม่เจอเลยมันมีแต่จุดดีนะเดี๋ยวจะมีคนดูบางคนนะว่าพูดเขาจ้างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า <laughs> แต่เปล่าเลยนะครับว่าเขาไม่ได้รู้จักผมแล้วเขาจะมาจ้างผมทำไมถูกต้องไหมเขาจะมาจ้างผมทำไมอ่ะเออผมพูดในมุมของผมดินะฮะที่ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยตัดสินนะครับว่าที่เรื่องนี้มีจุดด้อยหรือจุดเสียไหมสำหรับผมเนี่ยมันไม่มีช่องโหว่อะไรเลยอ่ะนะครับอ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องเลยตอนจบของเรื่องของ series เรื่องนี้ตอนที่กลุ่มสารวัตรเจมส์อะครับไปจับคนร้ายอ่ะมันมี sniper ซุ่มยิงด้วยอ่ะผมไม่มั่นใจอ่ะว่าไอ้ sniper เนี่ยเขาตั้งใจจะยิงคนร้ายหรือตั้งใจจะยิงสารวัตรอยู่แล้วหรือเปล่าถ้ามันถือว่าเป็นการตั้งใจเก็บสารวัตรเจมส์อ่ะอันเนี้ยมันน่าแปลกครับเพราะว่าสารวัตรเจมส์เนี่ยไปทำคดีใหญ่ๆมากก็อย่างที่เรารู้กันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับว่า series เรื่องเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจจากสารวัตรแจ๊ะถูกต้องไหม ผมเคยพูดไปแล้วนะ ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อซีซั่นหนึ่งลองไปย้อนดูได้นะครับว่าเอ่อ series เรื่องเนี้ย มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ทำงานเบื้องหลังของสารวัตรแจ๊ะ นะครับ มันเป็นการทำงานในเบื้องหลัง เหมือนเราถ่ายเหมือนเราดูสารคดีของสารวัตรแจ๊ะ แต่ว่าเรามันเป็นเบื้องหลังเล็กๆแค่นั้นเอง แต่ซีซั่นสองเนี่ยมันยังเป็นความเขาเดิมอยู่นะ มันยังมีความเป็นสารวัตรเจมส์ ตามจับผู้ร้าย ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีองค์กรนู้นองค์กรนี้เข้ามาเนี่ย มันก็ยังมีความเป็นเสน่ห์ของมันอะ อ่ะกลับมากลับมา กลับมาพูดถึงตอนจบของเรื่องก่อน ผมไม่รู้นะครับว่าพี่โอลิเวอร์เนี่ยจะทำซีซั่นสามไหม ถ้าทำจะดีมากแต่ถ้าสมมติว่า เอ่อพี่โอลิเวอร์ไม่ทำแล้วอ่ะ แล้วสารวัตรเจมส์ถูกยิงอย่างปริศนา อันเนี้ยผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าพี่โอลิเวอร์เล่นกับความรู้สึกคนดูมากเลยอ่ะ เพราะว่าพี่โอลิเวอร์เล่นจบแบบเนี้ย นะครับพี่โอลิเวอร์จบแบบเนี้ยจบแบบว่าอ้าวไอ้เหี้ย สารวัตรเจมส์โดนยิงได้ยังไงอ่ะใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนจ้างวาน อันเนี้ยถ้าสมมติพี่โอลิเวอร์พี่โอลิเวอร์ไม่ทำต่อแล้วอ่ะ มันจะเล่นกับความรู้สึกคนดูนะครับ ถ้าอยากให้มีซีซั่นสามก็อยากให้มีนะครับ แต่ว่าเห็นว่าจะทำเอ่อเจ็ดประจันบานอยู่แหละนะก็ไปดูได้ในช่องนะครับผมได้พูดไปแล้วนะ ก็ มันจะมีการเปลี่ยนบทบาทนิดหน่อยนะครับซีซั่นสองอันเนี้ยไม่อันเนี้ยไม่เป็นไร อย่างผู้การแจ็คอะ ผู้การแจ็คคือบทเดิมของพี่พี่โอลิเวอร์ดีเวอร์ใช่ไหมครับ ได้เปลี่ยนตัวเป็นคนอื่นแต่ว่าพี่โอลิเวอร์อ่ะเป็นผู้การแจ็คเหมือนเดิมเออผู้การแจ็คเหมือนเดิมนะแต่ ผมไม่รู้ว่า ทำไมต้องเปลี่ยนตัว เพราะว่าในบทเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงนะครับว่าผู้การแจ็คอะไปไหน ถูกไปอยู่หน่วยอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ถ้าสมมติว่ามีมีเอ่อ ซีซั่นสาม นะฮะถ้าสมมติว่ามีซีซั่นสามจริงๆก็อยากให้พูดถึงผู้การแจ็คมากขึ้น ว่าเอ่อผู้การแจ็คเนี่ยไปไหนอะไรยังไงนะครับ ถูกย้ายไปอยู่หน่วยอื่นหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญนะ ใครเป็นคน ยิง สารวัตรเจมส์ อันนี้เรามาลุ้นกัน ถ้าทำซีซั่นสามจะดีมาก แต่ถ้าถ้าที่โอลิเวอร์ไม่ได้ทำเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยว่าตอนเนี้ยเล่นกับความรู้สึกคนดูมากๆนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ ตื่นเต้นนะฮะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้พูดคอนเทนต์หนัง เอ่อ ไม่ได้พูดคอนเทนต์เกี่ยวกับละครมานานละนะ ก็จะเป็นปีแล้วล่ะ ไม่ถึงปีหรอกมั้ง ก็ประมาณหลายเดือนอยู่แหละนะครับ ก็วันนี้ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมนะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะกับ series เรื่องนี้นะครับ เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่นสองนะครับ อยากให้มี อืม อยากให้มีซีซั่นสามไหม นะครับ ก็พิมพ์พูดคุยกันนะครับ ถ้าพี่โอลิเวอร์มาเห็นเนี่ย ก็จะดีมากนะครับ ถ้าพี่ไม่ทำต่อเนี่ย เล่นกับความรู้สึกคนดูมากๆเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเราครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ